แพทย์หญิงสุภางค์ ชเวงเศรษฐกุลนะคะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์นะคะ ประจำอยู่ที่ศูนย์สูตินรีเวชโรงพยาบาลธนบุรี 1 ค่ะ ทางศูนย์เรามีบริการนะคะ ให้ตรวจสุขภาพรวมถึงการตรวจวินิจฉัยโรคต่างๆ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกสาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งทางนรีเวชผ่าตัดผ่านกล้อง หรือว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์รวมถึงเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ เช่น ให้คำปรึกษาเรื่องของภาวะการมีบุตรยากนะคะ หรือว่าภาวะวัยทองค่ะมีปัญหามากมายสำหรับปัญหาสุขภาพของผู้หญิงนะคะ โรคที่พบเยอะก็เป็นโรคของมดลูกรังไข่นะคะ ปัญหาหลักๆก็คือโรคที่เราน่ากลัวเลยก็คือโรคของมะเร็งปากมดลูก ซึ่งเป็นมะเร็งที่พบอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะคะ สาเหตุหลักของการเป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ยก็คือเกิดจากการติดเชื้อไวรัส HPV นะคะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้ ดังนั้นปัจจุบันการคัดกรองก็มีอยู่ 2 วิธีด้วยกัน 1 ก็คือการตรวจหาเซลล์ที่ปากมดลูกนะคะว่าผิดปกติหรือยัง กับวิธีที่ 2 ก็คือหาการติดเชื้อไวรัส HPV ที่ช่องคลอดและปากมดลูกนะคะ ถ้าคุณผู้หญิงได้ตรวจทั้ง 2 วิธีร่วมกันเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มความไวในการหามะเร็งปากมดลูกได้ 99% ค่ะสำหรับวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะ ก็สามารถฉีดทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็ได้นะคะ ก็ฉีดได้ตั้งแต่อายุ 9 ขวบถึง 26 ปีนะคะ ส่วนหลังจากนั้นยังมีประสิทธิภาพอยู่ไหม ก็ตอบว่ายังมีประสิทธิภาพอยู่ แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอแล้วก็ฉีดวัคซีนได้นะคะสำหรับของคุณผู้ชายนะคะ ก็สามารถที่จะป้องกัน มะเร็งทางทวารหนักได้ ดังนั้นก็จะมีประโยชน์กับกลุ่มที่เป็นชายรักชาย ก็อาจจะอยากป้องกันด้านมะเร็งของทวารหนักค่ะสุดท้ายนี้หมอขอเป็นตัวแทนนะคะ ฝากศูนย์สูตินรีเวชโรงพยาบาลธนบุรี 1 นะคะ เชิญชวนให้คุณผู้หญิงทุกท่านนะคะ ทั้งจะมีอาการหรือไม่มีอาการก็ตามนะคะ มารับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ รวมถึงโปรแกรมการคัดกรองอื่นๆ เช่น การตรวจหาไวรัส HPV ที่เป็นสาเหตุของมะเร็งนะคะ รวมถึงการคัดกรองตรวจอัลตราซาวด์ทางช่องคลอด เพื่อดูมดลูกและรังไข่นะคะ รวมถึงการตรวจมะเร็งเต้านม โดยการทำแมมโมแกรม และอัลตราซาวด์เต้านม ทางศูนย์เราก็มีให้บริการ แล้วก็จัดโปรแกรมตรวจสุขภาพให้คุณผู้หญิงทุกท่านค่ะ ก็อยากจะให้คุณผู้หญิงทุกท่านนะคะ ตรวจสุขภาพภายในของผู้หญิงเป็นประจำทุกปีอย่างสม่ำเสมอนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้มีอาการใด ๆ รวมถึงการฉีดวัคซีนที่ป้องกันมะเร็งปากมดลูก ซึ่งปัจจุบันนะคะ ตั้งแต่วัยเด็กขึ้นมาเนี่ยก็สามารถฉีดวัคซีนได้แล้วนะคะ ดังนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสุขภาพให้เราแข็งแรงค่ะ